เรียนออนไลน์เนี้ยมีสมาธิมากกว่าที่แบบไปนั่งเรียน อาจารย์ค่อนข้างพูดชัดพูดเคลียร์ในเรื่องของทฤษฎีอะไรอยู่แล้วอะค่ะ ประทับใจทุกอันเลยนะคะ ให้มีความรู้เรื่องเกี่ยวข้องกับ value เพิ่มขึ้นมุมมองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่อยู่ใน department ของ Creative ใช่ไหมพอดีชอบในเชิงการตลาด ได้เอาไป apply ใช้ในงานจริงเหมือนกัน อย่างตอนที่มีอะไรนะคะ เป็นชาร์ตมันก็เหมือนทำให้เหมือนย่อยได้ง่ายขึ้น เหมือนเป็น shortcut
ผมลักษณะเป็นผู้ประกอบการนะครับ ผมไปเรียน MBA นี่มีความรู้สึกว่าสอนให้ผมเป็นหัวหน้างานนะผมเลยไม่ชอบ ผมไม่อยากเป็นหัวหน้างาน ผมอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ผมก็เลยต้องมาหาวิชาที่มันสั้นๆ คอร์สสั้นๆ แบบนี้แหละครับ เรียนเพื่อเจาะประเด็นไปเลยว่าเอาไปใช้ความรู้เอาไปใช้ประโยชน์ที่หาเงินได้ครับ ผมคิดว่าหลังNew Normal นี่มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ ถ้าผมตามไม่ทันผมก็ตกยุคไปตามคนสูงอายุโดยธรรมดาทั่วไปนะครับ
จากที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยได้คุณค่าเยอะมากเลย อาจารย์แต่ละท่านเนี่ยเก่งมากเลยอะค่ะ เป็นแบบกูรู มันทำให้เราได้เปิดโลกทัศน์อะไรมาใหม่ๆ ได้ vision ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมา และเอาไปประยุกต์ใช้ แล้วเราก็แนะนำเพื่อนๆว่ามีคอร์สแบบนี้นะ การเรียนออนไลน์แบบนี้สะดวกมากเลย ไม่ต้องเดินทางไปที่มหาลัยทำให้เราได้เห็นอาจารย์ได้พูดได้คุย ที่บอกว่า New Normal อ่ะมัน work มากเลยในปัจจุบัน ซึ่งเราเป็นคนรุ่นเก่าเนอะไม่คิดเลยว่าจะมีแบบนี้วันนี้เดี๋ยวนี้อะค่ะ มีความสุขมากเลย ที่ได้เรียนทุกๆครั้งอะค่ะ